ตอนนี้พระอาทิตย์ก็กำลังตกดินนะคะ จะตก <laughs> ยังไม่ตกค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวบ้านโมเดิร์นนะคะ หลังนี้ค่ะ นะคะ เดี๋ยวเรา ตาม Yai L เข้ามาดูข้างในเลยนะคะเพื่อนๆ ค่ะบ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านที่ ลูกนะคะลูกสาวตั้งใจทำเป็น ของขวัญวันเกิดครบ 60 ปีของ Yai L พอดีนะคะ หลังเล็กๆเนี่ยค่ะ สวยถูกใจมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ค่ะเราจะมาดูบ้านกันนะคะเพื่อนๆนี่ก็คือบันไดนะคะขั้นเดียว นะคะเป็นทางขึ้นข้างๆบ้านนะคะ นี่ก็คือตัวบ้านค่ะระเบียงบ้านนะคะตรงนี้ ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะวันนี้ ช่างและทีมงานนะคะก็กำลังจะขนของเคลียร์พื้นที่ กลับบ้านนะคะก็รับมอบส่งงานเรียบร้อยค่ะ พร้อมด้วยเงินที่เหลือก้อนสุดท้ายนะคะ คือบ้านหลังนี้จ่ายไปแล้ว 200,000 นะคะ งวดสุดท้ายก็คือ 200,000 รวมกันเป็น 400,000 บาทนะคะเพื่อนๆ ค่ะนี่ก็คือรอบๆบ้านของบ้านทรงโมเดิร์นนะคะ ช่างกำลังเก็บรายละเอียดนะคะสีตรงที่เขาลาดปูนข้างบ้านนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้กำลัง ส่งมอบงานแล้วก็ เคลียร์ของออกจากพื้นที่ นะคะ อันนี้ก็อีกด้านหนึ่งนะคะของตัวบ้าน รวมเวลาก่อสร้างทั้งหมดนะคะก็ ประมาณ 1 เดือนกับ 1 อาทิตย์นะคะ ก็ไม่ถึง 50 วันนะคะตามที่ได้เซ็นสัญญาเอาไว้นะคะ ดังนั้นบ้านหลังนี้จึงเสร็จก่อนเวลาค่ะ ตอนนี้เราจะเข้าไปดูในตัวบ้านกันนะคะ นี่อาจจะมารีวิวนะคะบ้านโมเดิร์นหลังเล็กนะคะ ในราคางบประมาณ 400,000 บาทค่ะ ค่ะเปิดประตูเข้ามาก็จะเป็นห้องรับแขกนะคะ ก็ห้องเล็กกระทัดรัดนะคะ พื้นที่ใช้สอยก็3 คูณ 3 เมตรนะคะ ทุกๆห้องเลยค่ะ ห้องเท่ากันนะคะ สี่เหลี่ยมจัตุรัส นะคะเพื่อนๆ นี่ก็หน้าต่างนะคะ มองออกไปข้างนอกหน้าต่างนะคะ หน้าต่างก็เป็นบานกระจกนะคะ บานเลื่อน นะคะ แบบนี้ ปิดเปิดล็อกได้ค่ะ ทันสมัยดีนะคะ วัสดุที่ใช้ ในการทำบ้านหลังนี้นะคะ ออกแบบโดยช่าง โดยทั้งสิ้นนะคะ เราก็จะมีแค่แบบบ้านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นประตู เปิดบานใหญ่นะคะ เป็นประตูกระจกนะคะ ประตูเลื่อน ฝ้าเพดานนะคะ ติดหลอดไฟ บนเพดานแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ ประตูบานใหญ่นะคะ เปิดออกไปก็เป็นระเบียงหน้าบ้าน อันนี้ก็ยังอยู่ในห้อง รับแขกนะคะ ใช้กระเบื้อง ลายไม้แบบนี้สวยดีค่ะ ก็ลายไม้ทั้งห้องนอน ทั้งห้อง รับแขกและก็ห้องครัวนะคะ 3 ห้อง อันนี้เข้ามาในห้องนอนนะคะ ห้องนอนก็จะเป็นกระจกนะคะ ด้านหน้า 3 ช่องแบบนี้นะคะ แต่ไม่ได้เปิดนะคะ เป็นกระจกโชว์ นะคะ เวลามาอยู่จริงก็จะต้องเอาม่านมาติด พื้นที่การใช้สอยในห้อง 3 คูณ 3 เมตรค่ะ นะคะ ด้านข้างนะคะ ก็เป็น กระจก ฝ้าเพดานแบบนี้เลยค่ะ กระจกบานเลื่อนเหมือนกับห้องรับแขก นั่นเองนะคะ ก็สะดวกดีค่ะ เป็นบ้านโมเดิร์นหลังเล็กๆ ที่มี ความน่ารักนะคะ ความน่ารักนะคะ น่าอยู่ ในราคาที่ จับต้องได้นะคะ คือไม่แพงจนเกินไปนั่นเอง ก็จะได้บ้านน่ารักน่ารักดูแข็งแรงนะคะ บ้านน้อยหลังนี้ พื้นที่ใช้สอยในห้องนอนนะคะ ก็มีเท่านี้ค่ะ ก็เป็นประตูห้องนอนนะคะ ก็ใช้ลูกบิด แบบนี้นะคะ ก็โอเคอยู่นะคะ สำหรับราคานี้นะคะ บ้านหลังละ 400,000 นะคะ เป็นหลังบ้านโมเดิร์นนะคะ แล้วก็มีห้องนอน 1 ห้องนอน 1 ห้องรับแขกที่นี่นะคะ 1 ห้องครัว นี่ก็คือห้องครัวนะคะ ห้องครัวไม่ได้ติดประตูนะคะ เพราะว่า ติดกระจกเล็กๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าไม่ได้เปิดกระจก ใสเฉยๆนะคะ เพื่อรับแสงสว่างเท่านั้นเอง เพราะว่าในอนาคตถ้าเรามาอยู่จริงๆ เราก็จะทำต่อเติมออกไปทางด้านหลังนะคะ แบบนี้ ในครัวนะคะ ตอนนี้ก็คือในครัวไม่ได้ ไม่ได้มีอะไรนะคะ ก็เป็นห้องโล่งๆ นี่เป็นประตูนะคะ กันน้ำ กันเปียกค่ะ เพราะว่าเขาจะอยู่ข้างหลังเนาะ เผื่อฝนตกอะไรมาก็จะได้ไม่เสียง่ายเนาะประตู ก็ถูกใจอยู่ค่ะ นี่บริเวณหลังบ้านนะคะ หลังบ้าน กำลังก่อบล็อกนะคะ กำลังทำบล็อกไม้เพื่อที่จะลาด ปูนเนาะ บริเวณบ้านต้องมีลาดปูนอีกนะคะ อันนี้ก็ จะทำอีกนี่แหละกำลังทำค่ะ คือในตัวบ้านเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้ว อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็จะพื้นหิน ไม่ใช่หินนะคะ ลายหิน <laughs> พื้นห้องน้ำนี่เป็นลายหิน ค่ะ ผนังก็ ลายด้วยนะคะ ส่วนชักโครกนี้นะคะ ก็ใช้ของคอนโต้นะคะ กระดค่ะ ในห้องน้ำก็จะมีกระจกใสอยู่นะคะ ห้องน้ำกว้างค่ะ เพราะว่าเป็นความต้องการของดิฉันเองนะคะ คืออยากมีห้องน้ำกว้างๆ เพื่อเอาไว้ต่อเติมนะคะ ในอนาคตเราจะได้ทำอะไรที่ เราต้องการอีกต่อไปค่ะ นั่นแหละ ก็มีซิงค์อยู่ตรงนี้นะคะ ซิงค์ในอนาคตอาจจะเปลี่ยนใหม่ก็ได้นะคะ เพราะว่าก็ชอบอันใหญ่กว่านี้ นะคะ แต่ในราคานี้ก็ เขาก็จะมีงบประมาณให้จำกัดเท่านี้เนาะซิงค์ ค่ะ ผนังห้องน้ำนะคะ ก็เป็นอีกลายหนึ่งนะคะ สีลายเหมือนกัน ค่ะ ก็โอเค ตอนนี้มีน้ำมีไฟเรียบร้อยค่ะ พร้อมเข้าอยู่นะคะ แต่ว่าเราก็ สร้างไว้เฉยๆค่ะ ยังไม่มีใครมาอยู่นะคะ ก็ กลับบ้านมาคราวนี้ได้สร้างบ้านหนึ่งหลังเสร็จเรียบร้อยนะคะ ในสัญญา 45 วันค่ะ แต่ว่าก็เสร็จก่อนนะคะ ก็เสร็จก่อนก็เลยรีบมารีวิวนะคะ เพราะว่า มีอะไรที่จะทำเยอะมากค่ะเพื่อนๆ เนี่ยมองออกไปจากห้องน้ำนี่นะคะ เป็นห้องครัวเนาะ ในอนาคตอาจจะเป็นห้องแต่งตัวอยู่ตรงนั้นนะคะ ค่ะ ส่วนตรงนี้เป็นระเบียงหน้าบ้านนะคะ ก็จะใช้กระเบื้องกันลื่นเนาะ อันนี้เป็นส่วนของหน้าบ้านนะคะ ช่างก็จะติดไฟนะคะ ให้ติดไฟเพดานแล้วก็ติดไฟเสาทั้ง3เสา นะคะ เพื่อให้แสงสว่างเวลาค่ำคืน นะคะ ที่ก่อบล็อกไว้ข้างล่างนะคะ ก็จะลาดปูนนะคะ ลาดปูนรอบบริเวณบ้านทั้ง4ด้าน เนี่ย อันนี้เป็นส่วนของหลังคาค่ะ ก็ใช้วัสดุเขาบอกว่าหลังคาก็ใช้วัสดุ ปานกลางนะคะ ก็รับประกันได้ เขาก็บอกว่าหลังคาใช้ได้ตลอดชีวิตนะคะ เพื่อนๆลองดูค่ะแต่โครงสร้างพรีเมียมนะคะพรีเมียม โครงสร้างอย่างดีทุกอย่างนะคะ แล้วก็การก่อสร้างก็เป็นไปตามมาตรฐานนะคะ ทุกๆอย่างค่ะ ก็จบลงด้วยความ happy and สวยงามนะคะ บ้านหลังนี้สีก็เลือกเองค่ะ เสร็จแล้วก็เลยมารีวิวให้ท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆรับชมนะคะ เผื่อว่าใครกำลังมองหาบ้านหลังเล็กๆนะคะ <laughs> แบบตัวดิฉันเองเนี่ยค่ะ อยากจะทำบ้านนะคะ มีงบ 400,000 จะทำได้ไหม ก็ทำได้หลังเท่านี้ค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะ ถูกกว่านี้ก็ไม่มีนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ช่างก็มีที่อยู่อาศัยนะคะ ไม่ไกลจาก อำเภอที่เราอยู่นะคะ ก็ห่างออกไปจากอำเภอเล็กน้อยนะคะ ก็สะดวกสบายในการเดินทางมาทำงานค่ะ อย่าลืมนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อนะคะ จะปักหมุดเบอร์โทรไว้ให้ด้านล่างนะคะ ของคลิปวิดีโอนี้นะคะ ส่วนราคานะคะ วัสดุ ก่อสร้างนะคะ ก็ขึ้นราคาทุกๆปีค่ะ เราจะทำบ้านเราก็รีบๆทำนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะไม่ได้นะคะ ราคานี้ ปกติว่าจะสร้างบ้านแค่ 2-3 แสนนะคะ แต่ถามดูช่างทุกคนแล้วค่ะ ไม่มีเลยค่ะราคานั้นนะคะ ก็ได้ราคา 400,000 นี่แหละค่ะ ก็เลย มาแนะนำนะคะว่าใครจะสร้างบ้านนะคะ ตอนนี้ก็รีบสร้างค่ะเพื่อนๆ ค่ะนี่ก็เป็นหลอดไฟ ติดเสานะคะ ก็ทันสมัยดีค่ะ ไม่ได้เลือกเองหรอกค่ะช่างออกแบบให้นะคะ ไฟติดเสานี้นะคะ ในแบบมันก็จะมีอีกแบบหนึ่งนะคะ กระเบื้องก็เลือกเอง สีก็เลือกเองค่ะ ช่างให้เลือกเองนะคะ ค่ะนี่ก็คือขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ซึ่งบ้านก็เสร็จเรียบร้อยทุกอย่างแล้วนะคะ ตอนนี้ปูนที่ราดไว้นะคะ ข้างบ้านก็แห้งสนิทแล้วนะคะ ช่างก็เก็บเครื่องมือกลับบ้านไปแล้วค่ะ ค่ะ ก็ขอจบการรีวิวบ้านโมเดิร์น นะคะ 1 ห้องน้ำ 1 ห้องนอน 1 ห้องครัว และ 1 ห้องรับแขกนะคะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยทุกอย่างแล้วค่ะ พร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะคะ แต่ว่าต้องติดแอร์แล้วก็ ติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ
แดงอองตองแก้มน้องแดงอองตองอยากได้นวลน้องเป็นคู่ครองเคียงกายรูปร่างหน้าตาปานดาราหนังไทยช้างเผือกกลางไพรประทับใจสะดุดตา